รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะที่จะมาเติมเต็มความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว
และตอนนี้นะคะท่านพระครูวินัยทรเจริญทันตจิตโตเจ้าอาวาสวัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีก็มีสิ่งดีๆรอทุกท่านกันอยู่แล้วไปติดตามกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
พูดอย่างไรให้เป็นที่รัก โยมชอบฟังคำเขาดินทาไหม <laughs> ชอบฟังคำเขาด่าไหม นะ แล้วก็เวลาเขาพูดสอดเสียด ชอบไหม เออถ้าเราไม่ชอบเราควรพูดกับคนอื่นแบบนั้นไหม <laughs> ไม่ควรพูดใช่ไหมเออ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เอ่อเราอยากจะให้คนอื่นเขา นับถือให้คนอื่นเขาระลึกถึง เราก็ต้องพูดจาที่ไพเราะ การพูดจาไพเราะเนี่ยไม่ใช่ว่าอันประกอบไปด้วยกิเลสนะ คือพูดจาไพเราะเนี่ยบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกหูเรา แต่ว่ามันเป็นธรรม มันเป็นธรรม หมายความว่า คำว่าวาจาอันเป็นที่รักเนี่ยรวมถึงพระสัทธรรม นะพระสัทธรรมที่เป็นพุทธพจน์ด้วยก็มี นะ อันนั้นก็คือวาจาที่ มีความบริสุทธิ์ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง ในพระสัทธรรมอันนั้นก็ถือว่าเป็นปิยวาจา คือกล่าวไปแล้วมันไม่เป็นโทษนะโยมไม่เป็นโทษแก่ตนและคนอื่นอันนั้น ก็เลยเป็น หลักธรรมที่มีปรากฏอยู่ในกุศลกรรมบทเขาเรียกว่าวจีกรรมสี่ นะเมื่อกี้ก็มโนกรรมสามไปแล้วอันนี้ก็วจีกรรมสี่ วจีกรรมสี่มีอยู่สี่ประการก็คือหนึ่งคือไม่กล่าวคำเท็จ สองไม่กล่าวคำสอดเสียด สาม ไม่กล่าวคำหยาบ สี่ ไม่กล่าวคำเพ้อเจ้อเหลวไหล หรือเขาเรียกว่าสัมปราปะ พูด ไม่มีมูลนะ ดังนั้นเนี่ย ในวจีกรรมสี่นี่คุณโยม ถ้าเราเนี่ย สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ นะแล้วก็ เป็นวาจาที่เชื่อถือได้ นะผู้คนทั้งหลาย ได้ยินก็ สบายใจ ชื่นใจ การที่จะ พูดอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องดู กาลเทศะต้องดูการดูเวลา ความเหมาะสมด้วยนะ บางที เรา พูดด้วยความเจตนาดีแต่ไม่ถูกการเนี่ยกลายเป็นเรื่อง นะบางทีพูดเล่นกลายเป็นจริง ดังนั้นเนี่ย คำพูดของเราเนี่ยบางทีเราก็ต้องระมัดระวัง ก่อนพูดเราเป็นนายนะเออแต่เวลาพูดไปแล้วเราจะตกเป็นทาสของคำพูดนะ เออ จะคอยรักษาคำพูด ดังนั้นการพูดเนี่ย ต้องให้ระมัดระวัง นะก่อนพูดเราต้องคิดให้ดีก่อนดังนั้นการจึงสำคัญสำหรับทุกคน นะบางคนพูด ไม่ถูกการก็กลายเป็นเรื่องอย่างที่บอก นี่สังคหวัตถุนี่จึงทำให้สังคมร่มเย็นทุกวันนี้เราลบกันที่คำพูดใช่ไหมสงครามคำพูดนี่ รุนแรง นะ ภาษาอีสานเขาบอกสิบบันซาห้าบันลืออ่าแต่มาคนสุรินทร์ เขมรกึ่งลาวออกมาเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย เออ เออ ก็ รู้รู้จักไหมสิบบ้านซาห้าบันลือนะเออ ก็คือมันพูดไปแล้วมันลือเล่าลือกันพูดต่อๆกันไปสิบหมู่บ้าน เออสิบหมู่บ้านห้าหมู่บ้านเออดังนั้นเอ่อคำพูดคนนี่น่ากลัว อืม คนเลยเอ่อต้องเอ่อระวังคำพูด นะบางทีเนี่ย เอ่ออย่างเรื่องของการดินทา ดินทาว่าร้ายกัน ทุกวันนี้เอ่อที่มันวุ่นวายหรือว่าเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะคำพูดคนนั่นแหละไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จอ่า เอ่อฟังแล้วก็ไปพูดต่อๆกันไปนะเออ บางทีก็ข้อมูลก็คลาดเคลื่อน นั่นแหละท่านจึงให้เราพิจารณาในเรื่องของกาลามสูตรนะบางทีเราก็อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งปลงใจเชื่อในสิ่งต่างๆที่เราได้ยินได้ฟัง เออแต่ว่าสิ่งใดก็ตามถ้ามันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เป็นไปเพื่อความไม่เป็นโทษ สิ่งนั้นท่านบอกว่าให้เราคิดพิจารณาแล้วก็ ให้เชื่อได้ นะ ถ้าสิ่งนั้นมันไม่เป็นโทษนะแล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อกุศล ดังนั้นการพูดเนี่ย ถ้าพูดให้ดีมันก็รักษาน้ำใจกันได้ นะพูดแต่คำที่ดีๆคำที่เป็นความจริง นะมันก็จะคุยกันได้นาน นะถ้าพูดแล้วคุยแบบคุยกันไม่ได้กี่คำ ต่อยกันแล้วก็มีบางคนนะ สมัยก่อนอาตมาพาโยมไปอินเดีย นะพาไปไหว้พระที่อินเดีย รถเขาก็วิ่งสวนเลนกัน วิ่ง ไปวิ่งมาอยู่นั่นเออ แล้วทีนี้พอเขาไม่พอใจกันเขาลงไปผลักกันไปผลักกันมาด่ากันด่ากันเสร็จก็ขึ้นรถของเออ ขึ้นรถของใครของมันก็วิ่งจากกันไปไม่มีการลงไม้ลงมือกัน เออ เขาใช้สงครามคำพูดนั่นนะเออ คือแพ้ก็แพ้ไปนะ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของปิยวาจาเนี่ยโยม นะทำให้เราระลึกถึงกันแต่บางทีเวลาเราพูดดีๆเขาไม่จำ บางทีถ้าด่าแล้วก็มันจำแม่นใช่ไหม เออถ้าพูดดีๆเนี่ยไม่ค่อยจำแต่ถ้าด่าแล้วจำตลอดชีวิตเลยจำจนวันตายเออบางคนนะผูกโกรธอยู่นั่นแหละ เออ ทีนี้อ่า ในสังคหวัตถุเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ ระลึกถึงกันเนี่ยเราก็พูดแต่สิ่งดีๆในทางที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์เป็นไปเพื่อความสามัคคีไม่ได้เป็นไปเพื่อความแตกร้าว นะ อันนี้ก็ เป็นสังคหวัตถุ นะเป็นสิ่งที่เรา จะได้สงเคราะห์สงเขาเรียกว่า สังคหะนี่มันเป็นการสงเคราะห์นะการสงเคราะห์ นะไม่ใช่เรื่องเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนแต่เป็นการยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ส่วนรวม ข้อที่สามอัตถจริยาเนี่ย หรือว่าอัตถจารี การประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ อะไรบ้างนะในโลกนี้ที่เป็นประโยชน์โยม เออมันมีประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นหรือว่าประโยชน์ส่วนรวม นะ ในทางพุทธศาสนาของเราเนี่ย เมื่อเรามีประโยชน์ตนแล้วก็ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่มหาชนด้วยเหมือนกับพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าพระองค์ทรง ยังประโยชน์ตนให้เกิดขึ้น ด้วยการที่ว่าแสวงหาโมกขธรรม นะทุกข์ทรมานอดทนต่อสู้ ยอมตนกระทำตนให้ลำบาก อยู่หกปีนะ จนกระทั่งพระองค์มาปรับ ปรับสภาวะจิตของพระองค์เนี่ยจนกระทั่งว่า มาเดินทางสายกลางแล้วก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า จริงๆแล้วเมื่อตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นไง ไปแล้ว เออไปแล้วไม่ต้องมา ไม่ต้องมาวุ่นวายกับมนุษย์ กับโลกนี้แล้วเออ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเมตตา ทรงเมตตาเนี่ยก็ เดินทางไปโปรด บางท่านก็บอกว่ามีพรหมมาอาราธนา ถ้าพระพุทธเจ้ามีเมตตาพร้อมด้วยกรุณาต่อสัตว์โลกทั้งหลายมีความสงสาร เห็นว่าเราเป็นผู้มืดบอด ต้องเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสาร พระองค์เป็นผู้ไปถึงฝั่งแล้ว เป็นปารักขูผู้ถึงฝั่ง เป็นวินยู คือผู้รู้แจ้ง พระองค์ก็ทรงมีความสงสารต่อเวไนยสัตว์ทั้งหลายก็เลยต้องมาโปรดนี่คือ จิตใจของพรหมเปรียบเสมือนว่าพรหม นะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบางคนสอนได้ก็สอนสอนไม่ได้ก็ไม่สอนนะ เออบางคนบอกฟังหูนี่มันออกหูนี่อ่า หูซ้ายทะลุหูขวาก็มีอ่าดังนั้นท่านเปรียบคนเหมือนว่าบัวสี่เหล่าใช่ไหม เออบัวสี่เหล่านี่เขามาเปรียบทีหลังหรอกอ่าในอรรถกถาอาจารย์เอามาเปรียบเทียบในในพุทธพจน์ไม่ค่อยมีปรากฏเท่าไหร่ ก็เปรียบว่าอะไร อุคติตันยู ผู้ที่เปรียบเสมือนดอกบัวที่มันจะเบ่งมันเบ่งบานใช่ไหมเป็นผู้มีปัญญามาก ดังนั้นเนี่ย ด้วยความเมตตาอย่างนี้แหละท่านก็เลยได้ เผยแผ่ได้ประกาศพระศาสนาได้ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่มหาชน ประโยชน์ตรงนี้แหละคือผู้ที่ เราเนี่ยระลึกถึงมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าท่านได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ส่วนรวมใช่ไหมโยม นะอัตถจริยาเนี่ยบำเพ็ญประโยชน์ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยของตนเอง ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ทุกคนยอมตนลำบากเพื่อให้คนอื่นมีความสุข เคยเป็นไหมโยมเคยเป็นไหม เออเกรงใจความเกรงใจเกรงใจคนอื่นเออเราอาจจะยอมลำบากยอมทุกข์ยากลำบากบางอย่างใช่ไหมเพื่อให้คนอื่นเขา สบายใจมีความสุข บางคนก็ถ้าทำได้ก็ดีใจนะ เออก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า เหมือนกับมุทิตา นะเวลาที่เห็นคนอื่นเขาได้ดิบได้ดี ประสบความสำเร็จในชีวิตแทนที่เราจะไปอิจฉาตาร้อน ไม่เอาแต่เราก็แสดงความยินดีกับเขา เออแผ่ เขาเรียกว่ามุทิตา เมื่อคนอื่นได้ดีก็พอยินดีกับเขาเวลาเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรต่างๆเราก็ ช่วยเขา ไม่ได้ช่วยด้วยปัจจัยก็ช่วยด้วยแรง แรงกาย แรงกายเราช่วยไม่ได้ก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเหมือนกับเรา ให้กำลังใจลูกหลานเรานะสู้นะลูกนะ คนเรามันก็มีอุปสรรคปัญหาเป็นธรรมดานะปัญหามีไว้ให้แก้ นะอย่าเป็นหนีปัญหาคนเราเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกประการทุกอย่างในโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจพระพุทธเจ้าตรัสไว้โลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้ร่างกายสังขาร ชีวิตของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในโลกนี้ นะสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป นะดังนั้นเราจะทำประโยชน์อะไรในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย พบพระพุทธศาสนาเรามีเรี่ยวมีแรงมีแขนมีขามี อวัยวะครบสามสิบสองหรืออาจจะไม่ครบก็แล้วแต่แหละแต่ว่า เราจะทำประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นบนโลกนี้ในโอกาสที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหมโยม อย่าให้เสียโอกาสนั่นน่ะท่านจึงสอนให้เราให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาทำบุญสั่งสมบุญเพราะบางทีนี่ทุกท่านนี่พอแล้วนี่นะพอแล้วเนี่ย เคยเป็นเศรษฐีกันมาหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม เออ เคยร่ำรวยกันมาหมดแล้วอ่าตอนนี้ก็คือมีการสงเคราะห์โลกนะทีนี้สงเคราะห์โลกเมื่อครูบาอาจารย์บางรูปหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือโลกพระพุทธเจ้าก็ยังโลกนี้ให้สว่างไสวด้วยอรรถด้วยธรรม นะโยมก็เหมือนกันบำเพ็ญประโยชน์เพื่อโลกใบนี้ เนี่ย ถือว่าเราเนี่ยได้ทำประโยชน์เรียกว่าอัตถจริยา อ่าทีนี้ ข้อสุดท้ายเขาเรียกว่า อะไรเขาเรียกว่าสมานัตตา ความเสมอต้นเสมอปลาย หรือสม่ำเสมอ บางคนไปแปลว่าเสมอภาค ในปัจจุบันนี้ไอ้ข้อนี้เนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่าเออความเสมอภาค เสมอภาคในทางธรรมคืออะไรโยมรู้ไหมเสมอภาคในทางธรรม เด็กก็เสมอผู้ใหญ่ก็เสมอ คนเฒ่าคนแก่ก็เสมอภาค คืออะไรรู้ไหม ตายเออ มีความเสมอภาคมีใครเรียกร้องความเป็นธรรมอันนี้บ้างไหม เออไม่ยอมไม่ยอมเออ มีไหม คัดค้าน เออน่าจะไป ไปเรียกร้องกับยมทูตนั่นแหละเออ หนูไม่อยากตายโยมไม่อยากตาย แม้แต่พระก็ไม่เว้นเนี่ยพระ โชคดีว่าท่านไม่ใช้คำว่าตาย ท่านใช้คำว่ามรณภาพ ใช่ไหม อันนั้นใครอยากไม่ไม่อยากตายก็มาบวช เออ <laughs> ไม่อยากตายก็มาบวช ใช่ไหม คือเอ่อความเสมอภาคตรงนี้ถ้าเรามามองแบบทุนนิยม เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนี่ จะเรียกร้องแต่สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ไม่เป็นธรรมอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมถามว่าความเป็นธรรมในโลกนี้มีจริงไหมล่ะเออ เออถ้ามันเกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยมนุษย์ปุถุชนผู้มีความโลภความโกรธความหลง เป็นไปได้ไหมว่าจะไม่ลำเอียงลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะเป็นญาติลำเอียงเพราะว่าเป็น เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าลำเอียงเพราะความกลัวใช่ไหมต่ออิทธิพลอะไรต่างๆเป็นไปได้ไหมว่าความเป็นธรรมตรงนั้นมันจะปราศจากอคติ เป็นไปได้ยากใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าปุถุชน ปุถุชนความโลภความโกรธความหลงมันมีอยู่ในจิตในใจมันเป็นอนุสัยนอนเนืองอยู่ เออ แต่ถ้ามีผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วหาความเสมอภาคไม่ได้ ดังนั้นในสังคหวัตถุเนี่ย ท่านบอกว่าทุกคน อยู่ในชะตาเดียวกัน เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายมีความเสมอภาคกัน นะนี่คือความเสมอภาค ในทางธรรม นะ มีอนิจจังความไม่เที่ยงนี่เหมือนกัน นะความไม่เที่ยงไม่จีรังไม่ยั่งยืน นะตอนเราเกิดเราแก่เลยไหม เอออาจจะแก่โดยธรรมใช่ไหมแต่ว่าการเจริญเติบโตนี่คือความแก่อย่างหนึ่งนะ เออแต่เราบอกว่าเจริญวัยใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยคือการไปสู่ความตายทุกขณะไปสู่ความสิ้นไปเสื่อมไปทุกขณะ นะตั้งแต่ที่เราถือกำเนิดเกิดในครรภ์ของมารดา นะ พระพุทธเจ้าท่าน อธิบายในเรื่องของการเกิดไว้ว่า มารดาบิดาอยู่ร่วมกันใช่ไหมมารดามีฤดูมีสัตว์มาถือปฏิสนธิในครรภ์ได้จังหวะเวลาก็ มี การเกิดขึ้นมานะตั้งแต่กาลละกัมพุชะเป็นเปสีเป็นคณะเป็นปัญจสาขาไล่ออกมาไล่ไล่ไล่แก่มาเรื่อยๆ นะจนกระทั่งครบกำหนด สี่สิบเก้าวันใช่ไหมคลอดออกมาเป็นไง คลอดออกมาแล้วมีใคร เอาชื่อมาด้วยไหมบอก ฉันจะชื่อนี้คุณแม่มีไหมเออไม่มี มีไหม เรามาได้ชื่อยังไงโยม เขาตั้งให้นี่เราเกิดมาอยู่บนโลกแห่งความสมมุตินะ โลกแห่งบัญญัติ เออไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเออเกิดเป็นอะไรมาก่อนก็ไม่มีใครรู้นะ นะพอเกิดมาแล้วเราก็มา สมมุติ มาติดสมมุติมาติดบัญญัติ มาอยู่ในโลกแห่งสมมุติโลกคือละครนะ เนี่ย ละครหลังใหญ่แล้วก็สมมุติในคนนี้ชื่อนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้มาเรียนรู้ข้าวปลาอาหารอุปกรณ์เครื่องใช้ในโลกนี้เรามาเรียนรู้สมมุติ เพราะมนุษย์เราติดสมมุติเนี่ยจึงไม่เห็นวิมุตติ ใช่ไหมไม่เห็นวิมุตติไม่เห็นความหลุดพ้นติดบัญญัติก็เลยไม่เห็นปรมัตถ์ ในอภิธรรมเนี่ยเขากล่าวปรมัตถธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพาน อ่าอันนี้ก็คือ อ่าสิ่งที่เป็นปรมัตถ์ตัณหาวุตตาวิธรรมัฏฐาจตุธาปรมัตถโตจิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานเมติสัพพทา อันนี้ก็คือปรมัตถธรรม แต่เราไปติด ใน บัญญัติ เออ ติดในสมมุติ นะไม่เชื่อลองหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ด่ากันดิ <laughs> เออ ถ้าเดินเดินพ้นจากอาคารนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะเออ เพราะอะไรว่า จริงๆตั้งแต่เราเป็นเด็กนะแต่เราเป็นเด็กใครมาว่าเรามาด่าเราบางทีชื่อมันเหมือนกันเขาด่าอีกคนโกรธโกรธก็มีนะ เออ ใช่ไหมว่าว่าเราคิดว่าชื่อนั้นเป็นเรา เออ บางทีเขาด่าเอ้าด่าอีกคนชื่อเหมือนกัน เออเราโกรธอ่าทั้งทั้งที่ว่าอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนก็ได้ ใช่ไหม นั่นคือการติดบัญญัติถ้าอุปาทานมากก็เป็นทุกข์มากนี่อุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่น เห็นไหมยึดกับอะไรก็ทุกข์กับสิ่งนั้น นะดังนั้นก็ ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ปังรัตน์ เกียรติทรงศักดิ์แล้วก็คณะ กรรมการผู้บริหารพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมวันนี้ก็ขอให้อานุภาพแห่งบุญกุศลที่เราได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน ขออานุภาพแห่งบุญแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ปกปักรักษาให้คุณโยมทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายธาตุขันธ์ที่แข็งแรงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ อายุมั่นขวัญยืนวรรณะมีวรรณะผ่องใสสุขะให้มีความสุขปราศจากความทุกข์พละเขามีพละกำลังร่างกายที่แข็งแรงคิดหวังปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนหมายตั้งใจด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
เชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องสังคหวัตถุมากขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรรออยู่ ไปติดตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์จะมาชวนทุกท่านมองทุกข์ให้เป็น แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามจากท่านเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์จังหวัดนนทบุรีกันเลยนะคะ
เป็นความแปลก ประการหนึ่งก็คือ ภาษาไทยเนี่ย เช่นคำว่ามอง ทุกข์ แล้วก็ให้เป็น นั้นวันนี้เราน่าจะ มามองกัน มองให้เห็นว่า สิ่งที่เราเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นธรรมชาติ ที่เราเห็น เราเจอ ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น งั้นเรามองให้เห็นว่า มันเองก็คือทุกข์อะเนาะ ต้นไม้ที่เปลี่ยนแปลงออกใบออกดอกออกลูกมันก็ทุกข์นะ การหมุนเวียนของธรรมชาติที่ เรานั่งอยู่ตรงนี้ลมพัดผ่านมามันก็คือสภาพทุกข์ แม้แต่ คลื่นในทะเลมันก็เป็นสภาพความทุกข์ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ต้องดิ้นรน ไม่มีวันที่จะหยุดนิ่งได้เพราะมันคือทุกข์ เราทั้งหลายในโลกแห่งความเป็นจริง เดินทางกันวันหนึ่งคลาคล่ำไปหมด เส้นทางสองข้างนี่ข้างหนึ่งไปข้างหนึ่งกลับข้างหนึ่งไปข้างหนึ่งกลับ จนอยากจะถามว่าแล้วไปไหนกันนักกันหนาเนี่ย นั่นคือสภาพทุกข์ ทุกข์แปลว่า ทนยาก คือจะไปทนเมื่อไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันมันยาก ทีนี้มองทุกข์แล้วให้เป็นเนี่ยทีนี้เราจะเป็นอะไรอ่ะ ถ้าเราเป็นทุกข์เราก็นั่งเศร้าใจเสียใจ แต่มองให้เป็นผู้ อยู่กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่า เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรา เข้าใจสิ่งเหล่านั้น และอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านั้น ไม่ไปเพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้แก่กัน เราคิดให้ได้ในหัวใจเรา ก็คือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันรักสุขเกลียดทุกข์ เรามองให้เห็นว่าเขานี่ก็รักสุขเกลียดทุกข์ เราก็คือรักสุขเกลียดทุกข์เช่นเดียวกัน จึงไม่มีหน้าที่ไปเพิ่มทุกข์ให้แก่ใคร จึงขอให้มองเป็นผู้ที่ พบ การดับทุกข์ ดังที่กล่าวว่า นิพพานังปรมังวัฏันติ BUDDHA ผู้รู้ทั้งหลายว่าดับทุกข์แล้วเกิดนิพพานน่ะ เป็นบรมสุข ความสุขที่แท้จริงเมื่อเห็นทุกข์และดับทุกข์ได้นั่นแหละคือเป็นผู้ที่ไม่ทุกข์ขอให้ทุกคนจงเป็นผู้มีส่วน แห่งคำว่ามองเป็นไม่ทุกข์จงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากจะสามารถทำให้ทุกท่านเบิกบานกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่บางรัฐต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ